ที่การเฮ็ดเห็นปลาดุกก็คิดอยากก็เลยซื้อนำเลาถุงหนึ่ง กับข้าวง่ายๆสบายๆนะคะ ตลาดวิเชียร ไปทอดอีก โอ้ย อันนี้เห็นเลยลูกคิดฮอดลูกชาย
กระทงละ10 บาท
<laughs> บัวอันอิ่มอยู่นะ แต่ว่าอันนี้สิซื้ออยู่ดอก เห็นกระเพราแล้วอยู่บ้านก็ปลูกไว้น่ะเก็บดุโพด <laughs> นั่นบ่ทัน
3 กำ 10 บาทยาย
โอ้ย มันว้าวอันนี้แหม่โอ้ยเห็น
ของ
พูดอะ
น่ากิน
สดๆเป็นตาแซ่บให้
สดๆเลยยาย
<laughs> เอออะก็อยากซื้อก็เลยเอากันแล้วว่าโล30ว่าซั่นพอซื้ออยู่งามๆแหมมาประเดิมให้เพิ่นเพิ่นหัวก็วางละหานอันตีถุงให้แหน่ <laughs> หนูดิจับเลือก
เอาน้ำตีอยู่เลย
เออมาเห็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องโอ้ยอดบ่ได้
งามๆเก็บมาใหม่
น้องเอ๋ยข้อยบ่ต้องปลูกยากข้อยมาซื้อกินเอา <laughs> สะออนแหมป๊าดสดๆเลยนะคะ พี่น้องห่อหมกหน่อไม้นั่นแล้วว่าใส่หมูสามชั้นพะนะโอ้ย
ปลาตัวละ50 บาท
บ่กินบ่อยแล้วสิกินอันนี้ซั้นนี่ <laughs> เออแม่นบ่
มันก็ขมนิดๆแหละ แต่มันไม่ขมมาก
เขาเอิ้นชื่อผักแก่นขมแม่นบ่อืมบ่
นี่ผักไหลโดยเฉพาะเลย
เอิ้น บ่
ไอ้ขมขมนั่นผักไอ้อีกอย่างหนึ่ง
พุ่น มักไข่ผำก็มีไข่ผำถุงจักบาทนี่
ผักขวาง 10 บาท
ป๊าดเวอร์วังพี่น้อง <laughs> เหมาจั่งใดแต่ส่ำนี้อยู่พุ่นเพิ่นได้หิ้วไปนั่นอยู่
เอาอะไรจ๊ะ
อันนี้ไปลวกกินกับป่นเนาะเบิ่งทรงแกงก็ได้เนาะเห็นเพิ่นเฮ็ดนี่ข้าวโพดต้มนะคะ
ได้ได้ ได้
แบบนี้ก็มีนะคะ นี่เผานะคะไปจี้พี่น้องไปย่างตลาดมาสรุป <laughs> ถุงละ10 บาทเวอร์วังบ่พี่น้อง โอ้ยเห็นแล้วก็คนเอาคนเอาปานเจ้าของสิกินหมด ความสะออนนะคะ ไปเห็นชาวบ้านชาวสวนเจ้าของสวนเพิ่นมาวางขายเองเนาะพี่น้อง10 บาทเด้อพี่น้องถุงละ10 บาทนะคะ เบิ่งบักเขือโอ้ยอยากรื้อออกมาให้เบิ่งพู้นน่ะพู้นน่ะพี่น้องบักเขือเพิ่นก็เก็บใหม่ๆถุงบักใหญ่เดะ10 บาทพะนะเพิ่นซื้อมาสองถุงว่ากินหมดบ่ขอให้แต่ได้ซื้อเว้าซื่อซี้ล่ะพี่น้องพู้นน่ะคำว่าถูกเราก็ไปสบจังหวะเนาะพี่น้องจังหวะที่ชาวสวนชาวบ้านเรานี่แหละเพิ่นปลูกอยู่ปลูกกินมาวางขายนะคะ นี่ก็เป็นผักอีตู่หรือใบไอ้แมงลักนั่นล่ะพี่น้องโหระพากะเพรานะคะถั่วฝักยาวเนี่ยสดๆพี่น้องแล้วมาสะออนช่วงนี้นะคะ นี่มะเขือเทศนะคะ นี่แบบนี้นำแน่นะชอบกินพี่น้องนี่แล้วก็ผักบุ้งนี่แหละค่ะนะต้นหอมผักชีนะคะถูกๆนะคะ แล้วก็ผลไม้เนี่ยมักๆพี่น้องถ้าเห็นนี่บ่พลาดเลยซื้อกินตลอดมักนะคะมักกินนะคะกรอบดีหวานดีนะคะ เบิ่งพี่น้องหมกใหญ่อยู่เด้พู้นน่ะ หมก20 บาทซั่น หมกอันหน่อไม้ใส่หมูนะคะ บ่ต้องเฮ็ดกินเลยพี่น้องผู้เดียวนี่ซื้อจั่งซี้ซื้อมาสองหมกนะคะก็จะเป็นปลาดุกนะ พี่น้องพอซื้ออยู่ซื้อกินนะคะสำหรับข้อยผู้เดียวดอกหวา คนอื่นครัวใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดกินเนาะ นี่แหละค่ะ ผักอาหารการอยู่การกินเวลาออกตลาดสะออนสะออนมีคนเป็นคือข้อยบ่พี่น้องเบิ่งว่าป๊าดอยู่ผู้เดียวคือซื้อมาหลายมันสะออนพี่น้อง เบิ่งดูล่ะอันสะออนหยังบ่สะออนนี่ข้อยสะออนเจ้านี่แหมเอ้ยเลาอั่นเฮ็ดเองปลูกเอง10 บาทพี่น้องเทิงบักเขือเทิงบักพริกเทิงนี่ นะข้อยสิตำน้ำพริกหนุ่มพี่น้องนี่ ตำแจ่วบักพริกดิบพู้นล่ะ โอเคค่ะนี่แหละในการ จับจ่ายซื้อขายนะคะไปเจอผักสดๆไปเห็นของที่เพิ่นเก็บมาใหม่ๆสะออนพี่น้อง มีคนเป็นคือข้อยบ่ สะออนแล้วก็ซื้อมาสิกินหมดบ่ล่ะบ่รู้พี่น้องแต่เห็นแล้วมันสะออนนี่แหละค่ะ สดๆใหม่ๆขอบคุณที่เข้ารับชมเด้อพี่น้อง วิถีแบบ บ้านเราเนาะ บ้านนอกชนบทเห็นอิหยังข้อยก็สะออนนะคะ นี่ซื้อจากชาวสวนโดยตรงนี้ ชาวบ้านนะคะ ที่เพิ่นปลูกเหลืออยู่เหลือกินเพิ่นก็เอาไปขายขอบคุณที่เข้ารับชมอีกครั้งหนึ่ง สะออนอันนี้แล้ว อย่างหนึ่งเด้อพี่น้องบักไข่ผำนะคะ ดู10 บาทถุงบักใหญ่เด้อพี่น้องพู้นน่ะ เวอร์วัง <laughs> งามๆอยู่พี่น้องพู้นน่ะ ผักข้อยเอิ้นผักแก่นขมเนาะพี่น้อง มักกินสมัยแต่กี้เป็นเด็กน้อยหน้าจั่งซี้ล่ะพี่น้องกับแม่นี่ไป นำทุ่งนานะคะมันจะเกิดช่วงนี้เนาะ นี่ค่ะ แซ่บเด้อพี่น้องนี่ นี่แหละคนอีสานนะคะจะรู้นะคะกินนะคะตามฤดูกาลนะคะ พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหมก20 บาท ห่อก็งามงามหมกก็ทรงใหญ่ใหญ่เบิ่งพี่น้องเด้อพู้นน่ะ โอ้โฮ เบิ่งดู ได้บักหลายหนึ่งพู้นน่ะ อื้อฮือ ดูสิ อื้อฮือ รองด้วยใบยอด้วย มานี่พี่น้อง มากินกัน20 บาทก็อิ่มได้เด้อพี่น้อง แล้วพี่น้องคุย เพิ่นว่าเพิ่นหมกใส่หมูเพิ่นก็เฮ็ดงามงามนะคะนะดูรสชาติกัน อื้อฮือเอาใบยอห่อ20 บาทก็อุ๊ยคุ้มค่าพี่น้องคันเพิ่นเฮ็ดขาย อื้อหือหอม แต่เพิ่นเฮ็ดใส่กะทิพี่น้องเบิ่งทรงเฮ็ดแบบไทยๆนะ อื้อฮือ อืม อืม อือหือ แซ่บพี่น้อง คุ้มค่า หน่อไม้ก็อ่อน อือหือ แม่นหยังเด้ ข่อยมักมันหอมเครื่องอัน หอมกระชาย นะคะ อือหือ ถือว่าคุ้มนะคะ20 บาท อือหืออุ่นๆอยู่เลย อืม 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 เป็นยัง กะทิ ย่างตลาดยามใดกันเห็นมะเขือเทศสดๆเพิ่น เก็บมาขายพี่น้องมักมัก มักซื้อมักกิน ละมุดกรอบนะคะ แซ่บพี่น้องแซ่บถือว่าโอเคผ่านนะคะ อือหือ20 บาทพะนะโอ้พอซื้อแต่ว่าบ่ต้องเฮ็ดกินบ่ต้องเฮ็ดกินเลย ถ้ามันอยู่ไกลๆถ้าเป็นนั่นนะ ซื้อกินนะพี่น้อง อืม ถือว่า อืม ผ่าน น้องหมาก็ง้องแง้งง้องแง้งอยู่ด้านนอก อืม อือหือ อืม แซ่บพี่น้อง <laughs> มันเป็นหิวคือแต่ว่าแซ่บอีรสชาติก็ผ่านค่ะ รสชาติโอเค อืม แซ่บ แต่ว่าให้กินลูกโดดบ่กินเด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดรสชาติเข้มข้นแล้ว ข้อยก็ซีดๆแหน่เผ็ด <laughs> เป็นคนกินเผ็ดบ่ค่อยได้นะคะ อืม เพิ่นห่อแบบใส่กะทินำนะ แบบห่อหมกหน่อไม้แบบ มีกะทิ อืม แซ่บค่ะ หมูก็หลายตอน ค่ะ อือหือ ตัวเยอะ อิ่ม อันนี้ เป็นปลาดุก มีแต่ชิ้นใหญ่ๆ ถืกคือกันพี่น้อง แต่หมกหน่อไม้ซื้อมาสองหมก หมกนี่ก็ยังกินบ่หมดได้หลายพี่น้อง อ่ะ กินอันนี้ต่อ